สวัสดีครับ คลิปที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เนี่ยนะครับ ก็จะไม่เกี่ยวเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับ แต่ว่าผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับประสบการณ์เสี่ยงตายของผมนะครับ คุณเคยเจอประสบการณ์เสี่ยงตายไหมครับ ของผมนี่นึกได้อยู่เรื่องหนึ่งนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณหลายปีมาแล้วเหมือนกัน น่าจะมีสัก5 ปีได้ละ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย ผมไปเที่ยวที่ภูทับเบิกครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็ได้ข่าวในช่วงนั้นเนี่ยนะครับ ว่ามีรถตกเหวรถอะไรมาอยู่เหมือนกัน จากที่ดูข่าวดูในคลิปย้อนหลังเนี่ยนะครับ ก็ได้ยินว่าเบรกแตกเบรกอะไร เพราะว่าทางขึ้นมันก็ชันใช่ไหมมีโค้งหักศอกมีอะไร ซึ่งก็โอเคผมก็ไปเที่ยว ผมก็ขึ้นทางขึ้นภูปกตินะครับ ที่มีคนก็ขึ้นกันเยอะๆเลย รถมันก็จะติดๆหน่อย ชันๆหน่อย ขึ้นไปโอ้มันก็หักศอกเยอะจริงๆ ผมก็ไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เกียร์ S ไม่ได้ใช้เกียร์ L นะครับ ใช้เกียร์ S มันก็ขึ้นได้อยู่ บางช่วงก็ใช้เกียร์ L ก็ขึ้นไปขึ้นไปก็เที่ยว โอเค ก็ขึ้นไปถึงยอด ก็ลำบากอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็โอเค ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เบรกรถอะไรก็ทำงานตามปกติ แล้วก็ไปถึงที่นู่นก็หาที่พักคืนหนึ่ง พอพักเสร็จเนี่ย ไอตอนลงเนี่ย ผมก็คิดว่ารถมันติดไง รถมันติดเยอะมาก ถ้าเราลงไปตามทางที่คนเขาใช้กันตามปกติเนี่ย มันก็จะนาน ทีนี้ผมเนี่ยลองใช้ Navigator Google เนี่ย หาเส้นทางลง ปรากฏมันมีอีกเส้นทางหนึ่งครับ ที่ลงแล้วก็กลับกรุงเทพได้ แต่มันไม่ใช่ทางที่ผมขึ้นมานะ ไม่ใช่ทางปกติ มันเป็นทางที่เราก็ขึ้นไปเขาแล้วก็ไปอีกไปอีกไปเรื่อยๆ แล้วมันมีป้ายหนึ่ง มันบอกว่าลงไปกรุงเทพได้ เหมือนกับแบบหักตัดไปเลย ผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะ แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะมีทางลงทางไหนอีก แต่พอดีวันนั้นเนี่ยผมก็ลงมาทางนี้ ซึ่งไม่มีรถเลยครับ โล่งมาก ก็วิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งจากถนนยางไป มันก็ค่อยๆลงมาเรื่อยๆ แล้วผมก็เห็นมีพวกคนงานพวกอะไรเนี่ยกำลังทำทางอันนี้อยู่ ผมก็ถามเขาว่าอันนี้มันลงไปข้างล่างได้ไหม เขาก็บอกว่าได้ ก็มีรถมาอยู่เหมือนกัน หมายถึงว่าวันก่อนๆนะ วันก่อนๆก็มีเขาก็บอกมีคนขึ้นมีคนลงมันอยู่เหมือนกัน ผมก็ไป ขับจากตอนถนนยางไป จนกลายเป็นถนนดิน ไม่มียางแล้ว ดินแล้วก็ ไปอีกไปเรื่อยๆเราก็ลงมาเรื่อยๆไอ้ดินนี่ก็ เหมือนวันก่อนมันก็มีฝนตกอ่ะมันก็แบบ เขาเรียกอะไรเป็นดินดินกึ่งกึ่งโคลนอยู่เหมือนกัน ผมก็ลงมาเรื่อยๆระหว่างลงเนี่ยคือมันเหมือนกับว่ามันเริ่มเป็นวิบากแล้ว แล้วก็ชันอยู่เหมือนกันน่ะแล้วก็เหมือนกับเข้าป่าแล้วอ่ะแล้วก็ไม่มีใครมาเลยนะถนนก็จะประมาณแบบ พอดีพอดี2เลนคือถ้ามีคนสวนมาก็ต้องช้าๆกันหน่อย แล้วก็ผมก็ขับมาเรื่อยๆเนี่ย คือตอนนั้นเนี่ยผมก็ ความรู้ ในการขับรถเนี่ยก็ไม่ค่อยดีคือผมลงเนี่ยผมใช้เกียร์ S คือรถผมเนี่ยมันมีเกียร์ L เป็นเกียร์ออโต้นะเกียร์เบาสุดคือเป็นเกียร์ L เกียร์ L เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราใช้เกียร์ L นะมันจะรถเนี่ย มันจะไม่เกิน40เวลาลงเนี่ยเวลาแบบความเร็วในการขับรถเนี่ยมันจะไม่เกิน40ความเร็วปกติมันก็จะประมาณ20มันก็จะช้ามากแต่ว่ามันจะมีแรงเยอะใช่ไหมมันจะใช้ในการแบบขึ้นเขาลงเขาอ่ะเกียร์ L อ่ะพอ ลงแบบถลายมาเรื่อยๆอ่ะยังไงหน้าปัดความเร็วอ่ะมันก็จะน่าจะไม่เกิน40แต่ผมเนี่ยกลับใช้เกียร์ S ครับนี่คือความผิดพลาดของผมมากๆที่ผมนึกถึงวันเนี้ย แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหหนาวเลยหนาวแทนแบบเฉียดตายอ่ะแล้วก็รู้สึกว่า เรารอดมาได้เนี่ย เรารู้สึกดี คือ นึกทีไรก็ขนลุกทุกทีนะครับ คือตอนที่ผมลงเนี่ยใช้เกียร์ S เกียร์ S เนี่ยพอมัน แล่นถลายลงมาจาก เนินเนี่ย ความเร็วสูงสุดของมันอ่ะมันคือ60ซึ่งไอ้60เนี่ยเวลาตอนลง ภูเขาลงอะไรเนี่ยแล้วเจอทางหักศอกทางอะไรอ่ะ กับพื้นที่เป็นดินเนี่ย บางโค้งผมนี่แบบ drift เลยนะ drift เลยนะแบบ Fast and Furious เลยอ่ะแต่ไม่ได้อยากจะ drift นะก็คือมันถูกบังคับให้ drift อ่ะมันลงมา60แล้วมันก็เจอโค้งแล้วผมก็หัก เบรกไปด้วยวีดฟืดฟืดไปเรื่อยๆอ่ะฟืดฟืดฟืดแบบ โอ้โห หลายโค้งมากหลายตลบมากแต่ผมเอาอยู่ผมมีความมั่นใจในตัวเองในตอนนั้นสูงมากผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันยังคิดในใจว่าถ้าระดับเนี้ยเอาอยู่ได้อยู่แต่มันลงมา60พอหักโค้งมาก็เหลือประมาณ20 30 20 30โค้งไปโค้งไป นานมาก หลายโค้งมากหลายตลบมากไม่มีรถผ่านด้วยเส้นนี้และถนนก็เป็นเหมือนกับว่าลงป่า แต่มันเป็นเหมือนแบบทางที่เขาก็ทำถนนน่ะแต่เหมือนกับทำยังไม่เสร็จอะหรือเป็นทางลงแบบฉุกเฉินหรือยังไงก็ไม่รู้อะเป็นดินอย่างเดียวเลยบางอันก็แบบชันมากนะชันแบบเบรกแทบไม่อยู่อะแล้วเบรกแทบไม่อยู่เสร็จแล้วก็มีแบบโค้งแบบเกือบหักศอกอะเป็นดินด้วยอะผมก็หักพวงมาลัยแบบ แบบ แม่งบอกเลยว่าบางโค้งนี่เกือบหลุดเหวอะ คือเกือบหลุดลงเหวอะ แต่ก็ ผมก็ไม่รู้ว่าผมก็ใช้เกียร์ S ไปเรื่อยๆลงมาทีละ60 60หักไปเรื่อยๆเลี้ยวบางเลี้ยวก็เกือบจะ ไม่อยู่แล้วก็มีอยู่โค้งนึงผมจำได้พอโค้งเสร็จผมเจอรถแท็กเตอร์ครับแท็กเตอร์ขึ้นมา เป็นคันเดียวที่ผมเจอเลยในเส้นทางนี้ไม่เจอรถคันอื่นเลย ก็ยังดีที่ แม่งไม่ชนกันน่ะ ก็ หักหลบกันไปผมก็ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆก็พยายามเบรกเบรกเบรกผมก็รู้สึกแบบ ตอนนั้นน่ะผมก็รู้สึกก็มันนะแล้วก็รู้สึกว่าเอาอยู่ได้อยู่แต่ผมก็มาลองคิดกลับดูว่าถ้าเกิดเบรกแตกอะไรอย่างเงี้ย แบบเบรกแบบมีปัญหาอะไรเงี้ยแบบเบรกไม่อยู่อ่ะ ถ้าเบรกไม่อยู่เนี่ยเฮียชิบหายนะครับตายแน่ๆอ่ะเพราะ มันต้องเบรกโคตรๆอ่ะนึกดูทางมันชันมากแล้วก็ความชันบางช่วงอ่ะผมว่ามัน จะบอกยังไงดีวะอธิบายบรรยายความชันผมว่ามันน่าจะมีแบบ45องศาหรือไม่ก็50องศาเลยนะพร้อมกับทางโค้งที่ แบบ เลี้ยวหักศอก 2-3 ครั้งอ่ะ ทางก็แคบๆแล้วก็เป็นดินอ่ะ แล้วผมไม่ได้ใช้เกียร์ต่ำอีกไม่ได้ใช้เกียร์ L อีก คือรถบางรุ่นเนี่ยมันมีเกียร์ S เป็นเกียร์ต่ำสุดไงแต่รถของผมเนี่ยเกียร์ L ต่ำสุด แต่ผมใช้เกียร์ S ความเร็ว60ลงมาเรื่อยๆอ่ะคือแบบปล่อยคันเร่งก็60แล้วอ่ะไม่ต้องเหยียบคันเร่งอ่ะคือตอนลงอย่างเดียวนี่ เท้านี่อยู่ที่เบรกอย่างเดียวอ่ะไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยอ่ะรอเบรกรอเบรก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  เบรกเลี้ยวเบรกเลี้ยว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 พอผมลงมาจนถึงข้างล่างนะครับ แบบเริ่มกลายเป็นถนนยางละทางก็ไม่ชันละเริ่มแบบ เป็นแบบ ค่อยๆลงมา ปรากฏว่าผมเจอรีสอร์ทอะไรอยู่ข้างล่างเจอ เหมือนกับว่าก็เป็นบ้านพักเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเริ่มมีรีสอร์ทละแล้วก็ออกมา จากตรงโซนของ ทางขึ้นทางถนนพวกโคลนเนี่ยเป็นเริ่มเป็นคอนกรีตละเริ่มเป็นถนนยางละ มันก็มีป้ายหัวกะโหลกครับคือหมายความว่าทางนี้เขาไม่ให้ขึ้นครับ ผมลงมาในทางที่เขาไม่ให้ขึ้นน่ะ มันมีป้ายหัวกะโหลกคือถ้าสมมุติยูเทิร์นกลับไปเนี่ย มันก็จะเจอป้ายหัวกะโหลกซึ่งความหมายก็คือห้ามขึ้น เขาบอกห้ามขึ้นไอ้เหี้ยผมลงมาจากข้างบนน่ะผมก็ไม่รู้ว่าความหมายเขาคือให้ลงอย่างเดียวหรือเปล่าแต่ผมว่าถนนมันไม่น่าลงอ่ะแล้วคือมันดูว่ามันโคตรอันตรายเลยแล้วยิ่งโอ้โหผมแม่งขับเร็วมาขนาดเนี้ย แม่งดี1ไม่ชน2ไม่ตกเหว โอ้ รู้สึกแบบ หนาวเลย ที่ผ่านเหตุการณ์นั้นมา จากการที่ต้องการหลบรถติดไม่ไปทางปกติทางปกติมันจะเป็นถนนยางตลอดเนี่ยครับถึงจะแคบบ้างอะไรบ้างแต่ก็มีรถไปแล้วก็ค่อยๆไปไม่ชันมีชันบ้างแต่ก็ค่อยๆมากันได้ แต่ผมหลบมาอีกทางนึงเหมือนกับแบบเป็นทางด้านหลังอ่ะของที่ใครเขาไม่ค่อยมาพอผมลงมาเสร็จผมก็มานั่งกินข้าวนะครับแล้วก็ คุยกับเจ้าของร้าน เขาก็มีคำถามว่า เรามาจากไหนไปยังไงมายังไงอ้าวลงมาจากทางนี้เหรอ ทางนี้เขาไม่ให้ขึ้นเนี่ย <laughs> ครับผมลงมาครับผมไม่ได้ขึ้นครับ โอ้ นี่ ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ผมคิดว่า เฉียดตาย ทำอะไรแบบ วู่วามเรียกว่ายังไงดี แบบ เรียกว่าวัยรุ่นหรือเปล่า ก็รู้เท่าไม่ถึงการดีกว่า แล้วก็ จะบอกว่าคึกคะนองก็ มันก็ไม่ใช่อ่ะแต่ก็ตอนนั้นก็คือ เราก็เหมือนกับเราก็สู้เต็มที่อ่ะแล้วเราก็แบบ คือสภาพจิตใจของผมตอนนั้นนะบอกเลยว่า เอาอยู่คือเราแม่งฮึกเหิมมากเลยอ่ะ แบบ คือเราก็ได้ยินข่าวอะไรมาเยอะแต่คือเราเหมือนเราต่อสู้กับภาวะอันตรายอ่ะ เราไม่คิดว่า เฮ้ยท้อแท้และสิ้นหวังและกลัวตายอะไรเงี้ย คือ ไม่ได้คิดอย่างนั้นในหัวใจนี่คือแบบ เหมือนกับคนลุยป่าแล้วหลงป่าแต่ว่า เฮ้ยเอาดิเอาดิสู้สู้สู้แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองแบบ ค่อนข้างเยอะอะแล้วก็ไม่คิดเลยถึงเรื่องความเป็นความตายอะคือคิดว่ายังไงกูรอดแน่กูเอาอยู่กูรอดแน่กูเอาอยู่ มันเป็นความกล้าหาญที่ประหลาด เหมือนกับเราต่อสู้อ่ะ แต่พอเราผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้วเราคิดเนี่ย เรากลับกลัวทุกครั้งเลย เรากลับรู้สึกว่าอันนั้นน่ะเป็นเหตุการณ์อันตราย แต่ผมว่าถ้าเกิดเราอยู่ในเหตุการณ์อันตรายแล้วอ่ะแล้วเราไม่มีทางเลือกแล้วอ่ะเราก็ต้องทำใจเข้มแข็งกล้าหาญให้มันสู้แล้วก็มองโลกในแง่ดีว่าเราสามารถสู้มันได้ผมว่านี่ก็เป็นบทเรียนบทหนึ่งนะครับผม ก็ อยากจะ เล่าให้ฟังไว้นะครับ นึกแล้วก็กลัว แต่ในวันตอนนั้นสิ่งที่เราต้องเผชิญความกลัวเราต้องใช้ความกล้าสู้กับมันครับสวัสดีครับ